นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเผยผลผลิตอ้อยเข้าหีบประจำฤดูการผลิตปี 2564/2565 ของโรงงานน้ำตาลทั้ง 57 แห่งทั่วประเทศรวมระยะเวลา 152 วันมีปริมาณอ้อยเข้าหีบทั่วประเทศที่ 92.07 ล้านตันโดยปีนี้มีปริมาณผลผลิตอ้อยรวมเพิ่มขึ้นจากปีก่อน 25.41 ล้านตันแยกเป็นอ้อยสด 66.95 ล้านตันและอ้อยไฟไหม้ 25.12 ล้านตันสาเหตุมาจากปริมาณน้ำฝนเพิ่มขึ้นผนวกกับราคาน้ำตาลโลกที่ปรับตัวสูงขึ้นนายเอกพัฒน์ วังสุวรรณเลขาธิการคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายกล่าวเพิ่มเติมว่าปริมาณตัวเลขอ้อยไฟไหม้ในฤดูกาลผลิตปี 2564/2565 ยังไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้คือปริมาณอ้อยไฟไหม้เข้าหีบไม่เกิน 10% ของปริมาณอ้อยทั้งหมดซึ่งสาเหตุหลักมาจากฝนตกอย่างต่อเนื่องทำให้อ้อยล้มเป็นจำนวนมากเป็นอุปสรรคในการตัดอ้อยสดทางสอน.จึงได้วางแนวทางบริหารจัดการแก้ไขปัญหาอ้อยไฟไหม้ให้เข้มข้นยิ่งขึ้นอาทิเช่น 1. จัดหาเครื่องสางใบอ้อยมาให้เกษตรกรชาวไร่อ้อยยืมเพื่อสางใบอ้อย 2. ส่งเสริมการรับซื้อใบอ้อยเพื่อเพิ่มรายได้และลดการเผาใบอ้อย 3. การขอรับการสนับสนุนเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลเพื่อลดต้นทุนการตัดอ้อยสดและ 4. การสนับสนุนสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำให้เกษตรกรชาวไร่อ้อยกู้เพื่อซื้อเครื่องจักรกลการเกษตรซึ่งรัฐบาลได้กำหนดนโยบายชัดเจนที่จะไม่ส่งเสริมอ้อยไฟไหม้ประกอบกับโรงงานน้ำตาลทรายเองได้เข้าไปส่งเสริมให้เกษตรกรชาวไร่อ้อยตัดอ้อยสดมากขึ้นคาดว่าฤดูการผลิตปีหน้าปริมาณอ้อยสดจะมีทิศทางเพิ่มขึ้นต่อเนื่องซึ่งจะส่งผลทำให้ผลผลิตน้ำตาลต่อตันอ้อยสูงขึ้นทั้งนี้ในส่วนของการช่วยเหลือต้นทุนการตัดอ้อยสดอยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูลเพื่อนำเสนอครม.พิจารณาต่อไปโดยการช่วยเหลือต้นทุนการตัดอ้อยสดนั้นนอกจากจะเป็นการช่วยแก้ไขปัญหาฝุ่น PM 2.5 แล้วยังทำให้เกษตรกรชาวไร่อ้อยหันมาตัดอ้อยสดส่งโรงงานมากขึ้นมีรายได้และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น